นี่ก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ฝุ่นตรึม ตัวนี้ยิ่งหนักเลย โอ้ my gosh โอ้เห็นแค่มือไม่เห็นหน้าหรอก
ไอ้ติ้วจับ
อ่ะทำเลยทำเลยหมุนหมุนหมุนออก
หมุนทัวนะ หมุนเป็นปะเนี่ย หมุนตามหมุนตามเข็มนาฬิกา
อืมเอามาดิ
อ่ะทีนี้อันนี้ทำยังไงเราจะซ่อมยังไงไอเนี้ยมันถอดไม่ได้เราจะตอนเนี้ย
รูปอยู่
เล่นแบบกับผมเลย เล่นแบบกับผมเลย เล่นแบบกับผมเลย
เล่นแบบครับ
โอ้เหรอ เล่นแบบกับผมเปล่าเล่นแบบกับผมไหม เล่นแบบกับผมเปล่า
เล่นแบดไหมครับ
ตลอดเธอพูดอะไรก็ได้ยินหมดแหละตอนเนี้ย
เปิดทำไมครับ
เอาเผื่อคนมาขโมยของทำไงอะ
เช็ดข้างบนตรงนี้ไหม
อะไร
แมคโดนัลด์เว้ง
เออ
อาจารย์มันหมุนฝั่งไหนอะ
ถ้ามัน
มันไม่ออกอาจารย์
ออกสิต้องออกสิ เออเออ เอาเก็บหลักฐานไว้
อุ้ยถ่ายรูปหน่อยสิคนน่ารักอ่ะ
อ่า
ถ่ายแล้วใช่ไหม
อ่าอาจารย์ถ่ายเลยครับไม่เป็นไรผมถ่ายอันนี้ให้เก็บไว้
ที่หมุนไม่ออก
อ่าออกไหมถ้าไม่ออกก็ต้องเช็ดเพราะว่ามันอาจจะ
เลิศมาก
อ่า
ลองชิมได้เลยลองชิมก่อนเดี๋ยวครูอ้น
อันนี้ออกใช่ไหมมันหมุนทางไหน หมุนซ้ายหรือขวา อ่าโอเคอันนั้นมันอาจจะแน่นเพราะมันไม่เคยแกะล้างเดี๋ยวเราต้องเช็ดโครงตัวนี้ให้ได้อันนี้ก็ล้างเหมือนกัน
เป็นคนไม่ชอบกิน
ก็วิชาผมมันได้
ยังไงก็ติดตัวยังไงก็ทำได้
เออ หมุนออกไหม อันอาจจะแน่นนะเพราะว่ามัน
นานอย่างไรอ่ะ
เช็ดเอาแป๊บเดียว
มืออีกด้านหนึ่งที่ด้าน จะจะจีบอกว่าจะจีบอกว่าส่งรูปไป มืออีกด้านหนึ่งที่ด้าน
ให้ส่วนนี้ไปด้วย ทำหมดแหละครูให้คะแนนหมดเลยแต่ก็ให้ตั้งใจทำไม่ต้องมาอายทำความดีอ่ะ เออ
ดูมึงเอาแล้วเกรดสี่เลยเอาดูเอาเกรดแปดเลย หมดอ่ะ ของเดิม
อ่ามันเนื้ออ่านั่นแหละแล้วก็หมุนอันสีดำ หมุนเกลียวสีดำออกไม่เป็นไรเปื้อนค่อยไปล้างมือ อันแหละหมุนนั่นแหละหมุนนั่นแหละไอ้เกลียวสีดำนั่นแหละหมุนไป อ่ามันมีล็อกมันอยู่ ถ้ามันแน่นก็หมุนกลับไปทางอื่น ออกไหม
ถ้าไม่เยอะหมุนไปครั้ง
น่าจะหมุนทวนหมุนกลับอ่าอันนี้มันหมุนง่ายเหรอมันเป็นล็อกอ่าหมุนออกแล้วเราจะถอดตะแกรงออก ตะแกรงหลังออกไปล้าง อ่า โอเค ทีนี้เอาไป
ล้างมันลงมาได้เนี่ย
เออมันหมุนแค่นี้ไม่ออกอ่ะ
ไม่มีเบียร์อีก
ก็แต่กี้มึงหมุนเข้าไปทางไหนมึง
ทำไม ไม่ได้ให้นี้หรอกมันไม่ได้อะไรขนาดนั้น เออแล้วก็จะไปหักแบบนั้นมันก็หักสิ
เกมโยนผ้าเลยครับ
นึงอ่ะมันหมุนไหมซ้ายขวาหมุนปกติ
อ่า
เอ๊ะเลิศ
เร็วมากเลยสั่งวันเดียวถึงเลย
ถึงปุ๊บอ่ะ
อืม
สั่งปุ๊บถึงปั๊บพลอยไม่ถึงปั๊บถึงปุ๊บ
ใส่ได้ปะ สิบหกนิ้วมันน่าจะได้อยู่มันมีต้องแกะอะไรออกไหม อ่ะไขปิดให้เรียบร้อย
จานถ่ายทำไมอายนั้นเดี๋ยวไป
ไม่จะถ่ายให้เขาดูเฉยๆว่าเรา ซื้อมาทำแทนแล้ว
ทำอะไร
เดี๋ยวนี้ก็จะให้ใส่สาย เอามัดให้แน่นๆ เลิกเล่นเลิกเล่นไม่เล่นไปนั่งดีๆ
คนหนังใหญ่นะครับ
ใหญ่จริงป่ะ
ซ่อมให้เรียบร้อยนะครับดึงสายดึงให้เราเรียบร้อย อ่าดึงเลยเด้ ติดนะ
เปลี่ยนแล้วนะ
อ่าซ่อมแล้วเรียบร้อยไม่ได้ซ่อมหรอกเปลี่ยนเพราะว่าใบพัดมันหัก ลมแรง อ่าใส่คืนที่เดิม
ถึงไหนไหน
นี่นะครูพลอย ซ่อมให้เรียบร้อยอย่าเล่นกันอย่าแกล้งกัน
นะเสียบปลั๊กห้ามเสียบปลั๊ก
ใส่แล้วก็เสียบปลั๊กให้เรียบร้อย อ่าลองดึงเปิดดู
ยา
อ๋อ
จ่ายตังค์ให้เนี่ย
เออไม่ซื้อให้แล้วนะ
อาหารเดี๋ยวจานก้อนซื้อให้ใหม่
เอออันไหนง้อกูดิ
ให้แดนเฟรมก่อน
มันมี เดือยมันอยู่
เต็มแล้ว
นั่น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 
มีอีกใบนึงอยู่อ่ะ
ไม่มีมีอันเดียวสั่งมาอันเดียว
เอาจริงมันสั่งทำไมจานมันอยู่แถวนี้ก็มีขาย
เอา หมุนหมุนหมุน อ่า หมุนหมุนหมุนออก ดูฝุ่นเยอะอะ